สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกับโจทย์ปัญหาอีกแบบหนึ่งที่นักเรียนจะเจอบ่อยในในเรื่องของการสอบแข่งขันทั่วไปหรือแม้ว่าจะเป็นการสอบปลายภาคเรียนอะไรก็ได้นะคะเนื้อหานี้จะเหมาะสำหรับนักเรียนชั้นป หก ถึงม สาม กันเลยทีเดียวเรามาดูโจทย์นี้กันค่ะจำนวนเต็มบวกที่หารด้วยสามร้อยหกสิบลงตัวมีกี่จำนวนนะคะโจทย์เหมือนเป็นโจทย์ง่ายๆนะคะโจทย์ง่ายๆแต่ตัวเลขมันเยอะเราจะหาได้อย่างไรล่ะนะคะวิธีทำนะคะเราก็หาจำนวนที่หารด้วยสามร้อยหกสิบได้ลงตัวนะคะก็จะได้แก่หนึ่ง หนึ่งคูณอะไรได้สามร้อยหกสิบก็จะมีหนึ่งคูณสามร้อยหกสิบนะคะสองคูณอะไรได้สามร้อยหกสิบ สองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเรามานั่งไล่แบบนี้เยอะเนาะเยอะมากๆเลยอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตอนนี้หกตัวแล้วแล้วเราก็ไล่ว่าสี่ สี่คูณอะไรได้สามร้อยหกสิบนะคะห้าคูณอะไรได้สามร้อยหกสิบซึ่งถ้าเราจะทำวิธีนี้ค่ะ ยากนะคะแล้วเราก็ต้องมาไล่ทีละตัวทีละตัวทีละตัวใช้เวลาสิบนาทีก็ไม่เสร็จเรามาดูเทคนิคคิดลัดกับครูนันนะคะจะมาดูกันค่ะจะทำง่ายๆทำอย่างไรนะคะให้นักเรียนเอาสามร้อยหกสิบมาแยกตัวประกอบนะคะครูนันก็จะแยกสามร้อยหกสิบนะคะสามร้อยหกสิบเกิดจากอะไรคูณกันนะคะสามร้อยหกสิบเกิดจากเก้าคูณสี่ เก้าคูณสี่ได้สามสิบหกเพราะฉะนั้นสามร้อยหกสิบก็เกิดจากเก้าคูณสี่สิบ นะคะเก้าเกิดจากอะไรคูณกันคะสามคูณสามนะคะสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะอ่าจากนั้นมาดูสี่สิบเกิดจากอะไรคูณกันสี่สิบเกิดจากอ่าสองคูณยี่สิบนะคะสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็วงไว้อ่าจากนั้นสอง ยี่สิบเกิดจากอะไรยี่สิบเกิดจากสองคูณห้า สองคูณสิบนะคะสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วต่อไปสิบเกิดจากสองคูณห้านะคะสองคูณห้า สองกับห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วอ่าทีนี้เรามาเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนักเรียนดูตรงนี้ดีๆนะคะสามร้อยหกสิบเท่ากับ สองยกกำลังหนึ่ง สอง สาม สองยกกำลังสาม คูณกับสามยกกำลังหนึ่ง สอง สามยกกำลังสอง นะคะคูณกับห้ายกกำลังหนึ่งนะคะหรือคูณกับห้านั่นเองนะคะทีนี้เทคนิคแรกของคุณครูคืออะไรล่ะให้นักเรียนนำตัวเลขชี้กำลังนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือห้ากำลังหนึ่งนั่นเองนะคะวิธีลัดคือให้นักเรียนนำเลขชี้กำลัง นะคะบวกหนึ่ง นำเลขชี้กำลังที่ได้มาบวกหนึ่งแล้วจับมาคูณกันนะคะเลขชี้กำลังอันนี้ก็คือมันจะมีค่าเท่ากับ สาม สามบวกหนึ่งนะคะสามบวกหนึ่งคูณกับสองบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งนะคะแล้วก็คูณกับหนึ่งบวกหนึ่ง นะคะสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ สี่คูณกับสองบวกหนึ่งได้สาม คูณกับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะจะมีค่าเท่ากับสี่คูณสามได้สิบสอง สิบสองคูณสอง ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มบวกที่หารด้วยเอ่อที่หารสามร้อยหกสิบได้ลงตัวมีทั้งหมดยี่สิบสี่จำนวนนะคะก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่จำนวน จำนวน โอเคเนี่ยแค่นี้เองนะคะวิธีรัดง่ายๆที่ตัวมาฝากวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ